สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมช่องมุกตา พาเพลินนะจ๊ะ อ่าตอนนี้เนาะ นะครับ ก็ พอสมควรนะครับผมดินแข็งมาก นะครับ มันแน่นเนาะมันแน่นแล้วมันก็เลยแข็ง นะครับผมตอนนี้ เรากำลัง อ่าตั้งบล็อกเนาะนะครับผมเพื่อเป็นแบบนะครับ เพื่อจะเทปูน นะครับ ตอนนี้เราดีเดก็ อันได้อันขุดเป็นแนวแล้วเนาะนะครับผมเป็นแนวร่องที่เราจะวางบล็อกนะครับผม อ่ะเราก็จะทำไปเรื่อยๆเนาะนะครับผม <laughs> อู้เมื่อยอยู่เด้นะครับผมแห้งเดียวเนาะ นะครับ ไอพื้นที่ที่เราจะเทมาเราจะเทเผื่อห้องน้ำด้วยนะครับผม เอฟ ซี อ่าเนาะนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำเป็นพื้นที่ของส้วมนะครับผมแล้วก็อ่า ห้องน้ำรวมเราจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ห้องน้ำรวมน่าจะอยู่ฝั่งนั้น นะครับ อันนี้เราก็วางเป็นแนวแบบไว้ก่อนเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราทำ อ่ะเรียงมาจากฝั่งนี้นะครับผมมาเรื่อยๆ นะครับ มือสิแล้วโว้นี่ นะครับ <laughs> ดินแข็งมากนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ทึงรถบดทึงหยังนอเหยียบเอา ไว้แข็งได้จังใดนะครับ หลังจากเมื่อเช้านี้เนาะนะครับผม เราได้ขึ้นไลฟ์เราก็บอกว่าเดี๋ยวทำงานนะครับผมก็ นี่แหละนะครับผม งานเฮานะครับว่าบ่เอ็ดกับบ่มีเงินนะครับ อันนี้เราก็ต้อง ใช้เงินด้วยนะครับผมใช้ <laughs> ผมแม่นอยู่ซื่อๆก็อยู่ได้นะครับผมทุกวันนี้ต้องมีตังค์มีเงินนะครับผมถึงไปรอดนะครับผม เอฟ ซี เนาะ นะครับเราก็ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นยื่นโอกาสให้เรามาได้มารับจ้างเราก็มารับจ้างนะครับผม ก็ พอได้เลี้ยงลูกไปเนาะ นะครับ ส่วนทางนู้นนะครับผมพี่ๆก็น่าจะอยู่ด้านในนะครับผม ทำบ้านพี่แอนหรือเปล่าเนาะ นะครับ เราก็ทำส่วนของเราไปเนาะนะครับ เพราะว่างานเราก็เยอะมาก นะครับทำแทบไม่ทันนะครับ หญ้ายังไม่ตัดอยู่นะครับผม เอฟ ซี เนาะ อ่ากาวาสองมือแล้วบนเนี่ยเพื่อปรับพื้นอย่างเนาะ นะครับ อาจจะวันครึ่งอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็จะบ่ายแล้ว น่าจะช่วงน่าจะบ่ายแล้วตอนนี้บ่ายสี่บ่ายสองแล้ว นะครับ ก็สิได้ประมาณแถบหนึ่งมื้ออื่นอีก ครึ่งมือ นะครับ ก็น่าจะเสร็จนะครับผม คิดว่าเนาะนะครับถ้าพายุบ่เข้าก่อน ก็สิได้เทนะครับ ถ้าพายุ เข้าก่อนก็ เราตั้งแบบไว้แล้วเนาะนะครับผมเราก็ไม่ต้องห่วงอะไรรอวันเทอย่างเดียวนะครับผม เอฟ ซี เนาะ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมทุกท่านนะครับ ผมที่ชมคลิปนะครับผมให้น้องมุกตาเนาะนะครับ ของเราก็จะมีนี่แหละหน้าที่การงานนะครับ ผมเอ็ดเวียเกต เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนี่แหละเนาะนะครับ บ่ได้อย่างมากมายเนาะ ส่วนเบ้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 เดี๋ยวทางคุณก็เดี๋ยวจะไม่ยัง นะครับ ไปโรงเรียนก็ไม่ไปนะครับผมน้องมุกตา พอไปก็ยังไปสายว่าสัน ส่วนด้านหลังตรงที่เราเทแท่นไว้นะครับผมอันนั้นจะเป็น ระบบน้ำนะครับผมเป็นแท้งน้ำนะครับผมตรงนั้นนะครับ เนี่ยตรงที่เรามองเห็นตรงนี้จะเป็นแท้งน้ำ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำโครงเหล็กนะครับผมยกสูงขึ้นมาอีกสักเมตรหนึ่งนะครับผม อันนั้นก็เราทำฐานนะครับผมรับแท้งเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีโครงเหล็กยึดนะครับผมติดกับฐานอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นแท้งน้ำนะครับผม เอฟ ซี เนาะ นะครับ แล้วก็จะมี ระบบเครื่องกรองน้ำนะครับผม เราจะใช้เครื่องกรองน้ำนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมที่พักของเราเนาะ นะครับ เอามุกตามาแต่ไหนลูก
จากตุงตุง
ฮะไปไหนมาครับ
เขาจะได้ถุงนี่
อ๋อไปจับปู
จับปูครับ
โอ้ไปจับปูครับได้ไหมลูก
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับได้เยอะไหม
ได้แล้วครับ
ได้เยอะครับ
นอนไหน
ฮะ
นอนไหน
เออเดินมาเลยเดินได้เดินข้ามเอ็นนะลูกนะ เออนั่นแหละเก่งมาก
เนี่ยอะไร
ดินลูกดินครับ
ให้เตะเลย นี่คนแม่ซื้อมา
ไหน
ไม่จากหนู
เออหนูเล่นเป็นด้วยลูก
ไม่ใช่เห็นนี้
โอ้ทำแบบนั้น
ใช่เห็นนี้
อ๋อทำแบบนั้นเหรอครับ อืม
เอ้าท่านเดียวหายหายไป
<laughs> ได้เยอะไหมปูพ่อถามก่อน
ไม่ได้บัว
ได้เยอะไหม
ได้เยอะครับ
ได้เยอะครับ เยอะมากไหมครับ
ได้ ได้เยอะมาก
ฮะ ได้ปูเยอะมากไหมครับ
ไม่มีตกตกป่า
อ๋อหนูไปเอาที่ไหนที่สระ
ดูสุสานนู้น
อ๋อ ใครลงใครลงเก็บ
มันเก็บมันเก็บหน่อไม้
เออ เก็บหน่อไม้
ใช่
อ๋อ
เก็บ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปเอาปูกับหน่อไม้ครับผม
ตัว
เอฟ ซี เนาะ นะครับ
กินเยอะมาก
เออ
ที่เก็บไม้พอ
ครับ
แม่
อ๋อไปกับแม่
แม่จะเขาไปด้วย
ครับ
ขอไปด้วยรถถีบ
อ๋อ ฟอนก็ไปด้วยเหรอ
ขอไปด้วยอ่ะ ขอด้วยขอ 快手！
ไม่ต้องออกไปถนนนะ
ไม่หนูเอาเนี่ย นู่นอ่ะ ไฟแดงแบบนี้
ไฟแบบแบบ
ใช่ไฟแดง
ไฟแบบแบบเปล่าลูก
ใช่
ฮะ ไฟแบบแบบแบบไหนบ้านไหนฟังส่องไฟแบบแบบนี่ป่ะ
ใช่
<coughs>
ไฟมาออกมา
อ๋อเพิ่นว่าไฟออกมา
ใช่
<coughs>
ดูเสาดูนะ ดูดาวเสา นี่มันสักเลย เชื่อไหมดูน่ะ อันไหน น่ะ จะตักคู
อันไหน
จะตักคูนี้ เอา หนุนว่าเลยไอ้โคตรอะไรใจบด
เอ้า ไปนู่นแล้ว
ดูนะหนูใจอุ้น
นะครับผมใครสนใจบ้านนอกดาวนะครับผมทั้ง Facebook นะครับเบอร์โทรนะครับผม อ่าแล้วก็ YouTube เนาะนะครับผมบ้านนอกดาวยิ่งรวยโฮมนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมอ่าแล้วก็ add ไลน์นะครับผมด้านหน้าเราเลยเนาะนะครับผมครับ
ผมก็
หจกยิ่งรวยยิ่งเจริญนะครับผมสนใจบ้านนอกดาวก็โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมได้ที่ศูนย์เก้าห้านะครับผมเก้าแปด สองเก้าสองเก้าสองนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ศูนย์หกหกนะครับผมหนึ่งสี่หกเก้าเก้าแปดห้านะจ๊ะ ทำไรลูกพ่อล็อกไว้พ่อล็อกไว้
เนี่ย
อ่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อ่าขอบคุณนะครับทุกท่านที่ชมคลิปให้ช่องมุกตาพาเพลินนะจ๊ะ ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ